สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักต้นไม้ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องของหวานบ้านสวน จะพามาชม ว่านถุงเงินถุงทองนะคะ เป็นว่านของไทยเรานะคะ เพื่อนๆ เป็นว่านมงคลเนาะ ที่คนไทยเรานิยมปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ บางท่านก็ปลูกเอาไว้ เอ่อ หน้าร้านขายของ เพื่อ เอ่อ เป็นมงคลนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ เป็นว่านนะคะ ใบด่างนะคะ เขาจะมีใบ เอ่อ เป็น ด่างสีขาว แล้วก็ด่างสีออกเงินๆนะคะ แล้วก็มีสีเขียวนะคะ แล้วก็มีเป็น สีด่างสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วเขาก็จะมีห่อตรงนี้ค่ะ เขาถึงชื่อ เอ่อ ถุงเงินถุงทองนะคะ เป็นถุงๆเนี้ยเนาะ แล้วเขาก็จะมีหนวดออกมาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ เขาก็จะมีหนวดออกมาตรงนี้นะคะ เป็นว่านอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะ เพื่อนๆเนาะ ก็สำหรับคนรักต้นไม้นะคะ เชื่อว่าหลายบ้านก็คงจะมีนะคะ เพื่อนๆเนาะ น่าสะสมเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆ สวยนะคะ เวลาเขาตั้งอยู่รวมๆกันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม สวยเนาะ อันนี้ยกเอาออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ ลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะมีด่างขาวนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เขาจะชอบดิน ดินที่มีความชื้นนะคะ เป็นว่านที่ชอบน้ำนะคะ เป็นไม้ที่ชอบน้ำมากๆเลยค่ะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ เราสามารถแยกหน่อได้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ เขาจะมีไหลนะคะ มีไหลออกมาเนาะ เราก็สามารถเด็ดไหลเขาอะค่ะมาชำได้เนี่ยค่ะ เห็นไหม อย่างกระถางเนี้ยเนาะ อย่างกระถางเนี้ยมีสองต้นนะคะ เพราะว่าเราเอาไหลเขาอะค่ะเพื่อนๆที่ ที่มันเป็นไหลอะ เนี่ยจากต้นเนี้ยค่ะ นี่คือต้นแม่เขานะคะ เนี่ย เราก็มาวางวางไว้ค่ะเพื่อนๆนะเขาก็ขึ้น มาอย่างสวยเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้นี่เห็นไหมคะ เริ่มเป็นถุงแล้ว น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะสำหรับคนที่ชอบนะคะ เนาะก็ลองไปหาดูกันนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีนะคะเพื่อนๆ สวยสวยมากๆเลยค่ะ ใบเขาจะเป็นเอ่อ ทรงออกกลมๆนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มี รอยหยักนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม หนึ่งต้นเขาจะมีใบด่างนะคะ เป็นสีขาวหนึ่งใบนะคะ แล้วก็สีด่างเหลืองหนึ่งใบนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็จะมีเนี่ยเป็นด่างๆเห็นไหมคะ ด่างสีเงินๆด้วยค่ะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะก็ลองไปหากันนะคะ ราคาตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแพงนะคะ อยู่ในประมาณ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะเพื่อนๆเนาะลองไปสะสมหามาเก็บสะสมนะคะ เป็นว่านมงคลอีกหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ให้ช่องของหวานบ้านสวนได้มีแรงใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามและรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ